พูดต่อเนื่องถึงเรื่องบิวแถลงข่าวใช่ไหมครับพอแถลงข่าวเสร็จแล้วทีนี้พี่ปอนเจ้าของค่าย Be On Cloud เนี่ยก็ได้ไปโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวให้กำลังใจบิวอะไรประมาณนี้แล้วก็มีประเด็น จากแฟนคลับต่างๆนานาว่าเอ้ยทำไมไปเข้าข้างคนผิดเขายังไม่ตัดสินคดีเลยว่าใครผิดแต่ทำไมเลือกข้างแล้วฝ่ายปอยเองก็ไปโพสต์แบบในใน นกฟ้านะครับว่า มีพ่อ ปกป้องลูกชายแต่ไม่ปกป้องลูกสาวแล้วประมาณนี้ลองไปหาดูเอาแล้วกันนะครับมันก็คือเป็นประเด็นขึ้นมาทำให้คอนเสิร์ตของค่าย Be On Cloud เนี่ยปกติจะ on tour ที่ในกรุงเทพผมจำชื่อทัวร์ไม่ได้ละ <laughs> ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรยอดจองเนี่ยปกติเปิดเปิดมาแป๊บเดียวก็เต็มแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือแบบเหลือเยอะผิดปกติมันก็มีส่วนจริงๆแต่ว่า เอ่อ มันก็อยากให้แฟนคลับแยกแยะนะเวลาจะไปดูศิลปินที่เราชอบอะ คนอื่นเขาไม่เกี่ยว ก็ไปดูเขาไปไปไป ไปเสพผลงานเขาไปดูแลเขาไปติดตามเขาเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้วแต่ประเด็นมันคือผมก็เข้าใจทุกคนว่าหมั่นไส้เจ้าของค่ายใช่ไหมครับบางทีเจ้าของค่ายเขาก็ทำตัวหน้าหมั่นไส้จริงอ่ะเวลามาโพสต์แล้วแบบใช้คำพูดค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งอะไรเสลอหรือว่าเฮ้ยนี่พื้นที่ส่วนตัวไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูดิวะอะไรแบบเนี้ยคำพูดค่อนข้างแรงซึ่งประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหว กับเรื่องคำพูดที่อะไรแบบเนี้ยแต่พี่เขาอาจจะเป็นพวกหัวนอกนักเรียนนอกหรือเปล่าที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องคำพูดมากมายอันนี้ผมมองแบบสองมุมอะนะเออคนคนไทยเองก็เช่นกันคนเจนใหม่คน ที่เข้าใจเวว่าบางทีการพูดแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา กับเวอีกเวนึงคือการ คิดว่าคำพูดพวกนี้มันเป็นการแบบเฮ้ยพูดไม่ดีใส่คนที่เป็นลูกค้าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะดูแล เป็นพวกแฟนคลับอะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะเออมันมันก็คือมีการพูดไม่ดีใส่พวกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ทำร้ายจิตใจจริงๆนะในเมื่อเราอยู่ ถ้าเป็นผมเป็นพี่ปอนะถ้าในเมื่อเราอยู่ในวัฒนธรรมตรงเนี้ยบางทีเราก็ต้องเลือกคัดกรอง ความเป็นตัวเองในการสื่อออกมาในสื่อเพราะว่าสื่อถ้าเป็นแบบแมส มากๆมันก็ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วมันก็จะมีดราม่าแบบเนี้ยเราจะไปทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเวเราเนี่ยว่าเราเป็นแบบนี้แต่เราไม่ได้สื่อว่าจะไปดูถูกใครไปพูดจาแดกดันใครมันก็ไม่มันไม่มีใครรู้อะครับเออบางทีมันก็ต้อง เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอย่างนี้ใช่ไหม เออประเทศมันถึงคอร์รัปชันกันไม่หยุดไม่จบไม่สิ้นไม่เจริญสักทีอันนี้ก็เข้าใจแม่งมองได้ทุกมุมอะเออแต่บางจุดก็เอาให้มันพอดีแล้วกันอย่างไอ้คอร์รัปชันอะผมพูดถึงเลยถ้าคอร์รัปชันแล้วพัฒนาประเทศไปได้ดีมากๆด้วยก็เออก็คอร์รัปชันได้ถ้ามึงจะทำกันต่อเนื่องขนาดนั้นแล้วแบบเลิกไม่ได้อะแต่ช่วยอย่าแดกจน ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอะไรแบบนี้ครับอ่ะไปเรื่องนั้นได้ไงวะอ่ะประเด็นต่อพอ พี่ปอนเขาก็คงเอามุมพี่ปอนนะก็คงแบบคงโดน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 กดดันจากคำพูดหลายๆฝ่ายมาเยอะมั้งก็อาจจะหงุดหงิดด้วยก็เลยพูดสื่อไปแบบนั้นส่วนแฟนคลับเองก็พอเวลาโดนคำพูดแบบนั้นก็อาจจะรู้สึกแย่ใช่ไหมก็เลยแบบตอบกลับรวมแบบพลังมวลชนพลังแฟนคลับว่าฉันจะไม่ไป คอนเสิร์ตของค่ายนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับเออแต่ก็มันก็เป็นจะเป็นกระแสแบบนี้ช่วงไหนที่มีดราม่าก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปนี่เมืองไทยครับเวลาผ่านไปมีกระแสใหม่ขึ้นมากระแสนี้ก็ค่อยๆจางลงไป แต่ก็อยากฝากถึงแฟนคลับนะคนอื่นผมไม่ค่อยห่วงผมฝากถึงแฟนคลับจิตใจแฟนคลับอะครับเวลา ละเอียดอ่อนตรงที่ว่ารักเขาแล้วเขาทำผิดก็ว่าไปตามผิด ก็ถูกแล้วแต่ว่าอย่าไปเขาเรียกว่าเสียใจผิดหวังว่าเฮ้ยเขาแม่งทำไมต้องเป็นคนผิดวะหรือว่าปกป้องเขาเกินไปว่าเขาผิดแค่ไหนก็จะทำให้เขาถูกไม่ใช่แล้วก็อย่าเอาปัญหาของเขาไปเข้าไปเป็นชีวิตตัวเองเฮ้ยเสพผลงานเออถ้าเขาทำผิดอยากให้กำลังใจเขาก็ส่งกำลังใจให้อย่าเอาเป็นความทุกข์เฮ้ยโหกินข้าวไม่ได้ ไปทำงานไม่ได้กลับไปเอาเรื่องความเครียดไปทะเลาะกับที่บ้านไม่ได้นะครับ คุณแฟนคลับทั้งหลายแฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายคุณเสียสละเพื่อศิลปินก็เยอะแล้วนะเอาความสุขจากพวกเราอย่าเอาความทุกข์ไปนะครับส่วนดราม่าเรื่องนี้ก็ คลิปที่แล้วพูดถึงบิวไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็พูดถึงพี่ปอนไปในค่าย สำหรับศิลปินคนอื่นก็เขาอยู่ในค่ายก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่ว่าอาจจะมีผลกระทบบ้างแหละมันก็เรื่องปกติแหละนะก็อยู่ในค่ายที่มีปัญหา ก็อาจจะมีบ้างแต่แฟนคลับคงแยกแยะออกนะครับใครที่แยกแยะไม่ออกก็ใครได้ได้ฟังคลิปผมพูดถึงเรื่องบิวตั้งแต่แรกและผมฮิวใจได้ผมก็ดีใจมากนะครับลองปรับ ให้มันไม่ทุกข์ใจเรามีความสุขดีกว่าครับ